ตรงนี้แหละพี่
พิธีสอยมะม่วงเนี่ยนะ
ถูกต้อง ถ้าพี่ช่วยพวกเราสอยได้ก็ถือว่าพี่ได้เข้าร่วมกลุ่มพวกเราแล้ว
โอ๊ต แกเริ่มแกล้งพี่โยได้แล้ว ไม่มีอะไรหรอกพี่โย โอ๊ตมันเห็นว่ามะม่วงยายปีมันงามดีก็เลยชวนมาสอยอ่ะ
โอ้พี่ต๊อดเฉลยอย่างงี้มันก็ไม่มันนะดิ เอ้ามาพร้อม
เอาเลย เอาเลย กิ่งนั้นนะพี่
กิ่งตรงเนี้ยนะ
ใช่
ใช่โอเค
กิ่งนั่นแหละเออ
เออ
โอ้โหเออพี่กิ่งเออ
โอ้ย
ไม่ขวา
ยากจังวะ ตรงไหนนะ
ขวา
ตรงนั้นนะพี่
ขวาเนี่ยนะ
ใช่ขวานั้นอะ
เออ
ดึง
นั่นแหละ
ดึง เออ ดึงเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้
เออ
เยี่ย เอ้าโยไป
เยี่ย
ต้นไม้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะคนโดน คุณ โดด คุณ โดดน้ำคุณมานี่ โดดน้ำเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ